ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ โอ้นี่ค่ะจะมีการทำร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟที่ยกย้ายได้นะคะ ตรงหน้านี้นะคะ นี่นะคะ อ้าวตอนนี้เราจะมาช่วยกันนะคะ ยกนะคะ
ขาดไปเลยเป็นไงขาดข้างล่างก็ได้ดอก พกแป๊บเดียว
อ๋อมันดังเนาะ
ครับขาดต่างหากก็ได้ดอกว่าต้องทับ พอยังเช็คเสาแล้วนั่นน่ะ อย่าไป นะโล่งๆนี่ก็ได้นะครับ วางโล่งๆคือเสานี่นะแต่ว่าแยกกันนะนะ
เดี๋ยว
ครับนั่นละแยกไว้แบบนั้นละ ออกสองเป็นกล่องสองออกสามเป็นกล่องสามอ่ะ
ยาหนักเด้อ ไป
เอาวันไหนเอาวันไหน
ไปนะ
ไอ้กองสามแยกต่างหากเด้อ โอ้บัดนี้ ไอ้พวกเมตรมันแบบสองเมตร โอ้ย
มันบ่ได้สู้กันแล้วเนาะ
จะได้เงินนี่ พอหันหลังมาหันหน้ามาไปสับดิวก่อน ฮะ แม่ถุงมือข้างนอกไปไหนถุงมือ
ยัง เก็บมาผู้เดียวบอก
ภาพด้วยกันนะกันมาได้ ไอ้กล่องสามแยกต่างหากเด้อ
เดี๋ยวมันจะลงมาเดิน
หลังเมื่อกี้ ไปแล้วบาทนี่ไปแล้วไปแล้วบาท ไปขึ้นไป คนหินเขา
โอ้ตามปืน
แล้วไปแล้วบัดนี้ ยาอะไรล่ะบัดนี้ กระดับก็ได้เลยงัดงัดงัด
นี่
นะครับไปดูกัน
ย่าย่าย่า
หมดหมด หมดแล้ว
ไปนอกกุญแจเนี่ยมันจะใส่ในนี่
แกคุณลุงครับ
เพราะว่าอยู่ กลับไปที่เก่าเลยปะเนี่ยเพราะว่า
ไปไป
เอาเอานั่งร้านก่อนครับพี่น้อง
แม่แม่นางร้านขึ้นก่อน
ไปซ่อมกันไปไว้นี่ละนั่งร้านนะไม่ต้องเอาขึ้น
เพื่อนนางร้าน นางร้านขึ้นก่อนพ่อ
ไปเฮ็ดเวียกกันเลย
ของยังของรถอ่ะ
เอารถไปซ่อม
อ้าวแล้วเป็นเป็นเป็นแบต
เพราะว่าเขาจะไปเอา
ไปเช็คว่าแบบ
ไม่ได้อย่างนี้ลุงส่งไปซ่อมทันที
เป็นแบต ใช่ว่ามันมืด
มาแล้วนะคะ
นี่นะคะ เสร็จเอาไม้เอามาแล้วนะคะเหล็กที่จะทำ
อ๋อ เจ้าเฮ็ดจังไดนี่
เหล็กที่จะทำ
แม่กูนี่ดิ
เอ้ย
โอ้ยบ่บุ้มเลย
อย่าบอกใคร
เอามาใส่เอง
อย่าบอกใคร
โอ้ลุงพันธุ์
หรือว่าเขาใส่
มาเอาสักพากันใส่เองใส่กลางคืนนะใส่กลางคืนเพราะมาเศร้ามาเศร้านี่
โอ้ ถอนงอก
บ่ผมบ่ได้เบิ่งในตอนเพิ่นใส่น่ะ
น่ะ
ตาจังไหนกับไฟบ่เข้าจักเทีย
เฮ็ดจังไดก็บ่มีไฟมันมันก็บ่มีแล้ว
เออสมองเบิ่งบ่มีไฟเนาะ
ขาสายจ้ำมานี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
บาดไม่ได้เป็นแล้วเอา
อ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ซื้อมาใหม่ๆอยู่ว่านนี่
เออ
เนี่ย
เขาเปลี่ยนแต่เมื่อคืนนี่เอารถผมไปพ่วงสองแบบแบบสองหมอก็ยังมาติดอยู่
อ่าบัตรไฟบางนู้นนี่
ไปมาแล้วครับนี่กล่องใหม่เลยนี่แบตใหม่เลยนี่นะ
ต้องวัดเอาจังไดก็คุ้มนะ เนี่ยเบิ่งนี่ขีดไฟมันเต็มอยู่นี่ตามแนวมันนี่
อ่าบัตร
เนี่ยไฟเต็ม
อ่าจะไป
พอเติมน้ำกันมันก็เต็มเลยเอาเซ็กด้วยนะยี่ห้อกันนี่ พวกใหม่ค่ามือจะบอกไฟแห้งมาเนี่ย
ยังว่าไม่เป็นยัง
ดีพูดนะ
โอ้โห
ไม่ไม่
ก็ออก
อ่านี่นะคะ
ไฟเนี่ยมันจะเข้า
ไอ้ร้านกาแฟใช่ไหมแอน
ใช่ค่ะช็อปกาแฟ
ช็อปกาแฟโอ้โหแจ๋วมากเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าช็อปกาแฟนะคะแจ๋วแจ๋วนะคะ
แต่กลัวรถ ไม่เอาต่อนี้ออก ไม่มีรอยขันแม้แต่นิดเดียว
และแล้วไทยมานอกเกิดอะไรขึ้นเอ้าเอ้าโอ้โหวางมวยกันแล้ว
อืม ค่ะ
มีการวางมวยกันเกิดขึ้น
ไปลองไปเห็นใหม่พารถไฟมาก่อนลองไอ้ไปพิจารณา
มาเมียเมียเมียเอาเลยเมียเลย
เปิดเลยลองทำเลย
ครับผมว่านี่ไม่ต้องพ่วงแล้วยังไงก็ติด
ลองทำ ก็ว่ากันแหละเอ๊ะ
คนเล่นมุกคนเล่นมุกเขาดูอยู่
มันมีมุกหรอครับนี้เนี่ย เอารถผมไปเหยียบฟาดฟาดฟาดตรงนั้นน่ะตั้งแต่เช้านั่นน่ะ เข็นยังไงก็ไม่ติด
เที่ยงว่ะ
ปกติหม้อเก่าเข็นแล้วติดว่า
ไป
อ้าวปิดได้แล้วทีนี้
เปลี่ยนแบ็คของคุณป้าเลย
ปิดได้แล้วทีนี้อ้าวลองดู
โอ้ย
อันนี้ก็เปลี่ยนจริงเนี่ยไม่งั้นน้ำมันเครื่องให้ดูตลอดนะ แล้วเรียบร้อยงานแห้ง
ดูยากบ่
ครับลูกยางมันสึก ตัวนี้ด้วยสายนี่ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนให้มันนอก
ครับ
มันมีอะไรอยู่นี่
อืม
มันแตกนี่ไงนี่ นี่มันแตกเนี่ย
พอการตอนนี้กับ
นี่มันแตกแล้วน้ำมันสำคัญมากน้ำมันเนี่ย มันแตกแล้วน้ำมันจะมันกระเซ็นออก ดูเต็มไปหมดเลย เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
<laughs>
น็อกเลยนะเครื่องความร้อนขึ้นยิ่งขึ้นเลยเนี่ย
อืมอืม
อ๋อแบตได้มาแล้ว ต้องเปลี่ยนแล้วคันนี้
โอ้
ก็
ยเปลี่ยนแล้วแต่เนอะเมื่อเช้ากับพ่วงเอารถเข้าไป
ได้รับแบตใหม่มาจากลุงวัดศูนย์หนึ่ง
โอ
พ่วงอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ไหน้เบิ่งในข้างเนี่ย
แบตใหม่แบตใหม่
แกไม่เอาพลาสติกออกข้างนั้นน่ะ
โอ้ได้แบตใหม่เลยนะเนี่ย
ข้างนี้
เดี๋ยวทำไปดิ
โอ้ก็จำไปเถอะไฟก็ไม่เข้า
ไปอย่างได้แบตใหม่แล้วงานนี้
โอ
สักที
โอ้้
อืม
อืม
รถมัน
แหมเกือบแหม
มัน มันเอาออกตัวนึงมันมันยังค้างอยู่ตัวนึงพากันเบิ่งอยู่เฮ้ย
น้อยเดียว
โอ้โหย
เขาก็งง
นี่ไงนี่ไม่ออกแต่เนื้อนี่
ฮะ
โอ้โห
ตัวนี้นะมันตัวมันไม่จ่ายไฟเลย
โอ้อ๋อ
นี่ทำกระช่างใหญ่ด้วย
เออทำมาช่างใหญ่
โอ้โห
นี่ช่างต่อพ่วงให้นี่นี่นี่
ช่างเมฆ
อ่ะเงยหน้าหน่อยเงยหน่อยช่าง
อะไรนะ
ผมไม่เห็นในตอนมันใส่นะ
มันมันมันเป็นมันเป็นความผิดพลาดที่ผม
ผมไปแก้ไขให้อยู่
ช่างขับรถลากด้วยต่อไฟให้น่ะ
นี่แหละ เพราะว่าเมื่อคืนนี่มันมืดเนาะพากันกลุ่ม
เมื่อเมื่อเช้าเมื่อเช้าก็ยังบอกแกอยู่ว่าไอ้ฝาฝาตัวเนี้ยมันน่าจะมีปิดเพราะว่ามัน
จ้องอยู่ แมน
ฟิวพวกเนี้ยมันโดนน้ำไม่ได้ กล่องฝาปิดฟิล์มเนี่ยควรจะมี สายนี่ก็สั้นเหลือเกินนะ
ไปลองเบิ้งไปลองเบิ้ง
เอามาลุ้นมาลุ้น
ติดตึมบ่นะดูน่ะผ่ายังเต็มไปหมดนี่
ผ่านแล้วมันยัดใบบ่เฮ้ย
อืม
อืม
เอาลองเบิ่งลงมันมาเนี่ย
โอ้
ไม่อย่างก็แบบสีโหโหแหละ
โอ้ โดนแล้ว
เฮ้ย
โอ้
ไม่ได้อยู่ที่ เฮ้ย เฮ้ยจับมาจับกันเลย
โอ้ย
เป็นย้อนอีจับคนนี่นะ
โอ้ย หมดปัญญาสิเบ้า
มันกลางคืนขอโทษขออภัย
โอ
มันมอง้ไม่เห็น
ย ถ้าลุงไม่ดูให้นะก็มีปัญหา
เอาเอา
ติดไม่ได้ทุกครั้งนะคะป้า
เปล่า
นี่ นะคะ
เอา
ลุงพันธุ์นะคะซื้อแบตมา
หาพลาสติกมัดตรงนี้เลยเดี๋ยวฟิวเนี่ย
อ้าวเอาแบตใส่ไม่เป็น
รับตัดใหม่ด้วยป่ะนี่
ช่างใหญ่ก็อยู่ด้วยกัน <laughs> โอ้โห
รับสตาร์ทใหม่ดู เดี๋ยวมาขันในนี้นี่น่ะ
สุดยอดเลยนะคะ
ก็เอากล่องมาทานให้เขา
อ่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ตามแมว